สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาเจอกับ ท่อนไม้ เป็น ส่วนของปลาย ยอดประดู่ อันนี้น่าจะเป็นประดู่เลือดครับ เพราะสีออกแดงเข้มเลย บางท้องที่เรียกประดู่ป่าหรือว่าประดู่เสน แต่ก็มีบางท้องที่เรียกประดู่แดง เนี่ยครับที่เขาเรียกว่าแดงสีประดู่สีแดงประดู่ ต้นนี้น่าจะต้นใหญ่ครับนี่นี่เป็นแค่ส่วนปลายยอด แต่ว่าเก่าหมดสภาพแล้วครับ นี่ตอน โค่นใหม่ๆนี่ถ้าเลื่อยเป็นกระดานนี่ก็น่าจะ หน้าสิบสอง หน้าสิบหน้าสิบสอง อันนี้เป็นส่วนยอดที่เขาไม่เอาแล้วครับมัน มันมีง่ามมีกิ่ง ตอนที่โค่นใหม่ๆก็ น่าจะไม่เป็นโพรงแบบนี้ครับ โดยด้วยสภาพที่ว่าเก่า ไอ้เนื้อไม้ที่มันอ่อนมันยุ่ยมันโดนแดดโดนฝนมานาน มันก็ ผุยุ่ยไปกลายเป็นโพรง เนี่ยประดู่เลือดสีเขาจะแบบนี้ครับสีแดงเข้ม แล้วก็ด้วยความเก่าเขาจึงเป็นร่อง ก็หมดสภาพแล้วครับ ไส้ยุ่ย ไส้ยุ่ยเป็นโพรง แต่ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ ชอบเรื่องราวของป่าต้นไม้ป่าเอามาแบ่งปันให้ได้ดูได้ชมกันครับว่านี่คือ แก่นของไม้ประดู่เลือดหรือว่าประดู่ป่า หรือว่าประดู่เสนประดู่แดง หายากแล้วครับสมัยนี้ ไอ้ต้นนี้น่าจะถูกโค่นไป หลายสิบปีแล้วสภาพ สภาพถึงได้เป็นแบบนี้ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวก แก่นไม้ตอไม้ไว้เยอะ จะได้เอาไว้ดูเปรียบเทียบกันว่า ประดู่เสนเป็นยังไงประดู่เลือดเป็นยังไงประดู่ส้มเป็นยังไง เอาละครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ